เฉลยข้อ สิบสอง ของบทที่ หนึ่ง ถึง สาม ในวิชาปฐพีกลศาสตร์นะครับ คำถามข้อนี้ถามว่าหน่วยน้ำหนักของดินมีอะไรบ้าง อันนี้สำคัญนะครับ หน่วยน้ำหนักของดินที่พูดถึงนั้น หรือความหนาแน่นของดินนั่นเองแหละนะครับ แต่พอพูดถึงหน่วยน้ำหนักเนี่ยจะทำให้เรารวมไปจนถึงระบบ เอส ไอ Unit ด้วย นะครับ หน่วยน้ำหนักของดิน ก็จะประกอบด้วยอะไรครับ ถ้าเราวาดรูป นะครับ เป็น phase diagram เราจะพบว่าอันนี้คือ soil solid นะครับ เราจะต้องเขียน soil solid แล้วในช่องว่างก็มีน้ำ มีอากาศ อันนี้เป็น water อันนี้ก็เป็นอากาศนะครับ air นะครับ เราบอกว่าตัวนี้คือ วี เอส ปริมาตรของเม็ดดิน อันนี้คือปริมาตรของน้ำ และปริมาตรของอากาศ V air ทั้งหมดนี้ ตัวนี้เราเรียกว่า V อะไรครับ V void ใช่ไหมฮะ แล้วทั้งหมดนี้เลย เราเรียกว่า V total หรือ total volume นะครับ ส่วนตรงนี้เราเรียกว่า weight ของ soil solid weight ของ water นะ weight ของอากาศไม่คิดนะครับ อันนี้ห้อยด้วย W รวมทั้งหมดนี้เราเรียกว่า total weight นั่นเอง คำว่า หน่วยน้ำหนักของดินหรือความหนาแน่นของดินนั้นมีกี่ประเภท อันอันที่หนึ่งคือ wet unit weight ใช่ไหมอันนี้เท่ากับทวนให้อีกทีหนึ่ง อาจารย์เขียนย่ออย่างเงี้ยเนาะ นะครับ ซึ่งเราจะใช้ gamma gamma wet หรือ gamma bulk ก็ได้นะครับ อาจารย์ดูว่าตัว นี้ให้มันเล็กลงนิดนึง จะได้บางลงหน่อยนะครับ โอเค นะครับ อันที่สองอ๋อแกมมาก่อน แกมมาตัวนี้จะเท่ากับ ดับเบิลยู ที หารด้วย วี ที เห็นไหมฮะ เราลองดูสิ ก็คือ ดับเบิลยู ที ตัวนี้หารด้วย วี ที อันที่ก็อันที่สองคือ dry unit weight dry unit weight ใช้อักษรย่อว่าแกมมาห้อยด้วย D แกมมา dry ตัวนี้ครับ จะเท่ากับอะไรครับ เท่ากับ ไปฮีทเอาน้ำออกซะ มันก็จะเหลือ ดับเบิลยู เอส หารด้วย วี ที วี ที เดียวกัน เห็นไหมฮะสองแล้วนะนะครับ แกมมา dry นี่ใช้กับเรื่องของการ compaction test field density ที่เราทำกันนะครับ ทั้งในห้องแลบและทั้งใน field นะครับ อันที่สาม เราเรียก แกมมาอีกตัวหนึ่งว่าหรือความหนาแน่นว่า saturated unit weight เห็นไหมครับ อักษรย่อเราใช้คำว่าแกมมา เอส เอ ที นะดินอิ่มตัวชุ่มน้ำแกมมา saturate นั้น จะเท่ากับ ดับเบิลยู ที หารด้วย วี ที คล้ายๆข้อหนึ่งเลยอย่างที่พยายามเน้นตอนที่ทวนให้ แต่มีข้อแม้ว่าน้ำที่เป็นรูปสามเหลี่ยมเนี่ยไปอยู่ข้างบน เต็มโพรง เพราะฉะนั้นแน่นอนข้อสามเนี่ยยังไงก็ ตัวเลขจะมากกว่า ข้อหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้สามแล้ว มีสี่ตัวแกมมาอีกตัวหนึ่งคือตัวที่สี่นั้นเราเรียกว่าแกมมา submerge อะ submerge unit weight unit weight เนาะ นะครับ เราใช้แกมมา เอส ยู บี ก็ได้หรือแกมมา dat ก็ได้ ส่วนใหญ่ก็เราจะใช้แกมมา dat เราจะได้ว่าแกมมา dat ตัวนี้นิยามเลย บอกว่าแกมมาเท่ากับแกมมา saturate ข้อสามนั้น ไปลบด้วยแกมมาน้ำลบด้วยแกมมาน้ำนะครับ พันกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร หกสิบสองจุดสี่ ปอนด์ต่อลูกบาศก์ฟุต หรือ เก้าจุดแปดหนึ่ง กิโลนิวตันต่อลูกบาศก์เมตร คือแกมมาน้ำ ดังนั้นคำตอบข้อนี้มีสี่ข้อมีสี่ ข้อถูกไหมครับ มีสี่ ไทป์นะครับ คำตอบคือข้อขอหน่วยน้ำหนักดินเปียก wet unit weight หน่วยน้ำหนักดินแห้งเห็นไหมหน่วยน้ำหนักดินอิ่มตัวชุ่มน้ำและหน่วยน้ำหนักดินจมน้ำ ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือข้อขอ นะครับ ก็นี่คือคำเฉลยของข้อสิบสองนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้ครับสำหรับข้อสิบสอง นะครับ